สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่แป้งก็นำหนังผีฝรั่งสุดหลอนมาฝากทุกๆคนกันนะคะ เอาไว้ดูช่วงฮาโลวีนหรือตอนกลางคืนนะคะสำหรับคนที่ชอบแนวนี้ไม่ควรพลาดนะคะ มาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าค่ะ Insidious ฉายปี สองพันสิบ หนังผีสุดหลอนถูกจัดอันดับว่าเป็นหนังผีน่ากลัวที่สุด อารมณ์หนังแนวบ้านผีสิงที่ทำให้คนดูหลอนอยู่ตลอดเวลา เรื่องราวเกิดขึ้นในครอบครัวหนึ่งที่มีลูกชายคนโตป่วยอยู่ในอาการโคม่าโดยไม่ทราบสาเหตุ จนต้องพึ่งพาหมอผี และพบว่าลูกชายนั้นสามารถถอดจิตขณะหลับได้ และถูกปีศาจกักขังไว้เพื่อรอวันยึดร่าง ทำให้ผู้เป็นพ่อที่เคยถอดจิตได้ต้องทำทุกอย่างเพื่อช่วยลูกชายกลับมา Paranormal Activity ฉายเมื่อปี สองพันเจ็ด หนังผีเรียลลิตี้สุดขนหัวลุกพูดถึงคู่รักที่ย้ายบ้านอยู่ที่ใหม่ แล้วพบกับเหตุการณ์ประหลาดอย่างสิ่งของที่ขยับได้ และจะเกิดเหตุการณ์ในตอนดึกเสมอ จนสามีถึงกับต้องซื้อกล้องวิดีโอคอยบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ความหลอนของเรื่องนี้ก็อยู่ที่กล้องวิดีโอนี่แหละค่ะ ด้วยความที่กล้องมุมแคบ ทำให้เราคอยลุ้นอยู่ตลอดเวลาว่า ผีจะมาตอนไหน บอกเลยค่ะว่า เป็นเรียลลิตี้ชวนหลอน แถมเป็นเรื่องใกล้ตัวอีกต่างหาก อารมณ์แบบว่าหนังจบยังหลอนไม่จบ The Conjuring ฉายปี สองพันสิบสาม สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศกดดัน แบบนี้ไม่ต้องตุ้งแช่ก็หลอนเองได้ค่ะ เรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ แต่ต้องพบกับเหตุการณ์ประหลาดต่างๆ มากที่ต้องเอาชีวิตพวกเขาไป
ไม่
จนต้องพึ่งพาสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เสมือนมือปราบสิ่งลี้ลับ แถมเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริงอีกด้วยนะคะ ความหลอนบอกเลยว่าน่ากลัวจนลืมหายใจ ขึ้นหิ้งหนังผีแนะนำเลยค่ะ คอหนังผีไม่ควรพลาดเรื่องนี้เลยนะคะ Annabelle ฉายเมื่อปี สองพันสิบสี่ ตุ๊กตาผีสุดเฮี้ยน ต้องยกให้น้องคนนี้เลยนะคะ เรื่องราวของแม่ที่ซื้อตุ๊กตาจากร้านขายของเก่าเพื่อมาเป็นของขวัญให้ลูก จากนั้นก็พบเหตุการณ์ประหลาดอย่างตุ๊กตาขยับเองได้ หรือเปลี่ยนที่ตั้ง จนมาสังเกตเห็นรอยเลือดที่ตุ๊กตาจึงพบว่ามีวิญญาณสิงอยู่ ที่สุดแล้วต้องพึ่งพาสามีภรรยามือปราบสิ่งลี้ลับมาช่วยจัดการ หลายคนดูแล้วก็ว่าน่ากลัว บางคนดูแล้วก็เฉยๆ แบบนี้ต้องลองพิสูจน์เองนะคะ ว่าจะน่ากลัวแค่ไหน The Nun ฉายเมื่อปี สองพันสิบแปด ไปต่อที่ผีแม่ชีกันเลยนะ Sinister ฉายเมื่อปี สองพันสิบสอง สำหรับใครที่ชอบหนังสยองขวัญแนวสืบสวน เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าดูค่ะ เรื่องราวของนักเขียนนิยายฆาตกรรม ที่ต้องออกเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อหาแรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือ หลังจากที่เขาเข้าไปอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมยกครัว เขาก็พบกับฟิล์มบันทึกภาพที่เผยให้เห็นถึงข้อมูลหลักฐานชิ้นสำคัญของการฆาตกรรม ทำให้เขาและครอบครัวต้องเผชิญกับความสยองขวัญซะเอง เมื่อพบว่าสิ่งที่เขากำลังเจออยู่คือปีศาจร้าย เรื่องนี้เขายกให้เป็นหนังสยองขวัญเกรด เอ จะหลอนเบอร์ไหนไปหาดูกันได้เลยจ้า A Ghost Story ฉายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับใครที่ใจไม่กล้าพอ แต่อยากดูหนังผีแนะนำเรื่องนี้เลยนะคะ คู่รักคู่หนึ่งที่ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข จนมาวันหนึ่งสามีจากไปด้วยอุบัติเหตุอย่างกระทันหันทำให้เขากลายเป็นผีที่สิงอยู่กับบ้าน เฝ้าดูชีวิตโดยไม่สามารถทำอะไรได้มาก เรื่องนี้พูดถึงชีวิตหลังความตายซะมากกว่า ให้อารมณ์เหงา หดหู่ ความทรงจำของคนที่จากไป ผีในเรื่องไม่น่ากลัวอย่างที่คิดมาในเวอร์ชั่นผีผ้าห่มที่ไม่ทำให้หัวใจวาย แอบดราม่าเล็กๆค่ะ Host ฉายเมื่อปี สองพันยี่สิบ มาถึงหนังผีแนะนำกันบ้างค่ะ ความโหดให้เต็มสิบไม่หัก แนะนำเรื่องของกลุ่มเพื่อนหกคน ทำพิธีสื่อสาร ติดต่อกับวิญญาณผ่านโปรแกรมซูมในช่วงกักตัว จากนั้นก็มีใครคนใดคนหนึ่งในกลุ่ม ดันทำพิธีพลาดจนทำให้ผีหลุด ในที่สุดผีก็เริ่มไล่หลอกและฆ่าคนออนไลน์ไปเรื่อยๆ บรรยากาศของหนังเหมือนเรากำลังคุยซูมกับเพื่อน มีทั้งความหลอนและหวาดระแวง พูดเลยค่ะว่า ดูแล้วเสียวสันหลังวาบแน่นอน Unfriended ฉายเมื่อปี สองพันสิบแปด เป็นหนังผีอีกเรื่องที่เดินเรื่องผ่านจอคอม เกี่ยวกับผีและโลกออนไลน์ เรื่องราวหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกบูลลี่จากเพื่อนโดยการปล่อยคลิปทำให้อาย จนทำให้เธอต้องฆ่าตัวตาย และในวันครบรอบการจากไปของเธอ เพื่อนๆระลึกถึงเธอด้วยการวิดีโอแชท จากนั้นมี user ของเธอเข้ามาร่วมในแชทนี้ด้วย สรุปว่าฝีมือใครกันแน่ หรือคนตายจะตามมาทวงแค้น ความผีของเรื่องนี้อาจจะไม่ทำให้พีคเหมือนเรื่องอื่น แต่ก็มีเรื่องให้ลุ้นให้ว้าวตลอดเลยค่ะ A Quiet Place ฉายเมื่อปี สองพันสิบแปด เป็นอีกเรื่องหนึ่งหนังสยองขวัญที่ลุ้นกันจนตัวเกร็ง จนแทบจะลืมหายใจเรื่องราวของเอเลี่ยนบุกโลกเพื่อมาจับคนไปฆ่า แต่เอเลี่ยนดันเป็นเอเลี่ยนตาบอด ทางเดียวที่จะจับมนุษย์ได้คือจับจากสัญญาณทางเสียง ดังนั้นคนที่จะอยู่รอดได้ต้องห้ามส่งเสียง ซึ่งครอบครัวของนางเอกก็มีอยู่ด้วยกันห้าคน ที่สำคัญแม่ยังท้องอยู่อีกด้วย มาดูกันว่าจะเอาตัวรอดได้อย่างไร ว่ากันว่าหนังรุ้นมาก ใครชอบแนวนี้ต้องหาดูค่ะ The Ring ฉายเมื่อปี สองพันสอง ต้องยกให้เป็นหนังผีน่ากลัวในตำนานสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เป็นหนังรีเมคมาจากต้นฉบับของญี่ปุ่นค่ะ มาพร้อมกับผีสาวซาดาโกะตัวท็อปเรื่องความหลอน เรื่องราวของวิดีโอเรื่องหนึ่งที่ใครได้ดูต้องตายภายในเจ็ดวันนั้นตัวเอกก็ได้เข้าไปดูวิดีโอเรื่องนี้โดยบังเอิญ จากการไขปริศนาการเสียชีวิตของหลานสาวทำให้ต้องเจอกับสถานที่และความลับที่ถูกปิดบังเอาไว้ แถมมีเวลาเพียง เจ็ด วันเท่านั้นในการไขปริศนา ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่า ดูจบนอนไม่หลับเป็นอาทิตย์เลยนะคะ น่ากลัวจริงๆ Last Shift ฉายเมื่อปี สองพันสิบสี่ อยู่นะคะ เป็นบางเรื่องนะคะ เรื่องนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ เลือกช่องทางที่ต้องการแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแม่แป้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ